สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายบอลเซเว่นเอ็มครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันพุธที่ สิบเก้า มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับที่จะมีอยู่ สี่ คู่ หนึ่ง มุมนะครับเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งหมดเลยครับและครับแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับคลับบรูซครับนมาตีสามตรงครับผู้นำมันครับสตุ๊ตการ์ทพบกับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับนมาตีสามตรงเช่นเดียวกันเลยครับผู้นำมันครับอินเตอร์มิลานพบกับโมนาโกครับนมาตีสามตรงครับส่วนครับแอสตันวิลล่าพบกับเซลติกครับนมาตีสามตรงครับโอเคครับขอฝากสนับสนุนเว็บไซต์อย่าง Ball เซเว่น เอ็ม ครับสามารถดูวิเคราะห์ดูดวงดูสถิติทุกอย่างรวมครบจบในเว็บเดียวแล้วครับหากใครที่สนใจก็อย่าลืมฝากตัวฝากใจให้กับบอล เซเว่น เอ็ม ด้วยนะครับผมไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผมส่วนคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับคลับบรูซครับศึกฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพฤดูกาล ยี่สิบสี่ทับยี่สิบห้า รอบลีกเฟสนัดสุดท้ายเป็นการพบกันระหว่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับที่ ยี่สิบห้า เปิดบ้านเอทิฮัดสเตเดียมรับการเยือนของคลับบรูซทีมอันดับที่ ยี่สิบ ครับกฎการเข้ารอบใหม่ครับ หนึ่งถึงแปด เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายทันทีครับ ยี่สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ จับฉลากเจอกันแล้วเอาชนะ แปด ทีมไปสู้ สิบหก ทีมสุดท้ายครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก ตกรอบครับผลงานเจอกันครับทั้งสองทีมเจอกันแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านชนะคลับบรูซมาสี่ประตูต่อหนึ่งครับในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี สองหนึ่งครับสี่โดยรวม ยี่สิบเอ็ดดูสองนัดครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะสองรวดเลยครับที่ทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้เกมนี้มีตัวของอับดุลโคดีดูซานอฟที่ติดโทษแบนรวมไปถึงรูเบนดิอาสเจเรมี่โดกูนาธานอาเก้โรดิโกเอเดนเดชและก็ออสการ์บ๊อบที่ติดโทษแบนที่บาดเจ็บอยู่ครับเขาจะหกสี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับในการใช้งานแนวรุกใช้งานของซาวิโอเควินเดอบอยฟิลโฟเดนสนับสนุนหน้าเป้าอย่างเออร์ลิงฮาลันด์และสกอร์เกมวันนี้ครับที่ทางฝั่งคลับบรูซกับนิกกี้เฮเยนกุนซือของคลับบรูซเกมนี้ตัวของชูอัลชิวาที่ติดโทษแบนรวมไปถึงแพทริกชิกูรูกุณสันฮารุยะฟูจิจิเรียวทาโร่ซึโนดะครับที่บาดเจ็บอยู่ทั้งหมดจำนวนสี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับในรุกใช้งานของอูโกเวลเซนฮัสฮานาเคนมิชันสโครัชสนับสนุนหน้าเป้าอย่างเฟรานยุสกาและลาสกอร์เกมวันนี้ครับฟอร์สุดการแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับที่สิบห้าเกมล่าสุดรายการพรีเมียร์ลีกแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านชนะเชลซีสามต่อหนึ่งครับเกมรุกดีขึ้นยิงประตูแล้วสิบเกมติดต่อกันหกเกมล่าสุดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับฟอร์มโดยยังดูดีครับคลับบรูซอันดับที่ยี่สิบรายการจูบิลลีกเบลเยียมคลับบรูซเปิดบ้านเสมอไครส์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับฟอร์สุดไม่แพ้กันมายี่สิบเกมต่อกันเกมล่าสุดชนะสี่เกมเสมอสองเกมแพ้ศูนย์เกมฟอร์มโดยยอดเยี่ยมครับในวันนี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้แม้จะมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายแต่ศักยภาพทีมโดยรวมนั้นเหนือกว่าครับเกมรุกมีเดียจากเออร์ลิงฮาลันด์เควินเดอะบอยฟิลโฟเดนเกมนี้ในบ้านเนี่ยเปิดเกมรุกใส่เต็มที่แน่นอนครับผู้ลุ้นเข้ารอบต่อไปขณะที่คลับบรูซฟอร์มช่วงหลังยอดเยี่ยมครับเกมรุกมีทีเด็ดจากเฟลยุสกาครับผมเกมรับเหนียวแน่นที่ในเขาทั้งสองทีมเปิดเกมเข้าใส่เต็มที่แน่นอนครับแมนเชสเตอร์ซิตี้อาจจะได้ครองบอลมากกว่าแต่คลับบรูซมีเกมสวนกลับที่น่ากลัวเกมนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้จำเป็นต้องชนะบุกเข้ารอบอัตโนมัติครับด้วยศักยภาพเหนือกว่าน่าจะบอกชนะไปได้อย่างไม่ยากครับสกอร์ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะสามต่อศูนย์ครับฟันธงครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านคว้าชัยครับส่วนคู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวกันเลยครับระหว่างสตุ๊ตการ์ทพบกับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับศึกฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล ยี่สิบสี่ทับยี่สิบห้าลีกเฟสนัดสุดท้ายเป็นการพบกันของม้าขาวสตุ๊ตการ์ททีมอันดับที่ยี่สิบสี่เปิดบ้าน เอ็ม ซี พี อารีนารับการมาเยือนของเปเช่ปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมอันดับที่ยี่สิบสองของตารางครับผลงานเจอกันยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยครับในรายการนี้และทางฝั่งสตุ๊ตการ์ทครับเซบาสเตียนนูเนสสตุ๊ตการ์ทยังไม่มีของจูเลียนบรันต์เจมี่บราโนกิเทนเชรูชูลาซี่เบนจามินเฮนริกอัลซานอูราโกโกเอลิฟเอเลมาที่ติดโทษแบนรวมไปถึงเชลกิราซี่ดองเสกาดู เอลบิราตูเล่ โยซัว ฟักโนมัส นิโคลัส นาตรี ลูกา ไรมุตที่บาดเจ็บอยู่ทั้งหมดจำนวนสี่ต่อสี่ต่อสองครับแนวรุกจะใช้งานของนิก วอเทอร์มาเดจับคู่กับเฮเมดิน เดโมโรวิชและขายเกมตรงนี้ครับซ้ายที่ทางฝั่งปารีสแซงต์แชร์แมงครับหลุยเอลิเก้มาติเนสกุนซือของปารีสแซงต์แชร์แมงเกมนี้เป็นตัวของเควินดันโซที่โทษแบนลงไปถึงอิบราฮิมเบมบายมาโกราติฟราเบียสรุยมิรันชิควิเนียเพรสเนลคิมเบ้ที่บาดเจ็บอยู่ทั้งหมดจำนวนสี่ต่อสามต่อสามครับในการใช้งานของชาวเนเวสวินยาวาเรนชาอีเอเมรีแนวรุกใช้งานของอุสมาเดมเบเล่กอนซาโลรามอสบรันต์มาโกราลาสกอร์เกมวันนี้ครับฟอสโซกับสุการเกมล่าสุดในรายการบุนเดสลีกาเยอรมันไปเยือนพอเอลไม้ศูนย์ห้าแพ้ศูนย์ต่อสองครับล่าสุดแผ่วลงไม่ชนะมาสองเกมติดหกเกมล่าสุดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งฟอร์มยังดูดีครับปารีสแซงต์แชร์แมงเกมล่าสุดในลีกเอิงฝรั่งเศสปารีสแซงต์แชร์แมงเปิดบ้านเสมอแรงหนึ่งประตูหนึ่งไม่แพ้เข้ามาสิบสองเกมติดหกเกมล่าสุดชนะสี่เสมอสองแพ้ศูนย์ฟอร์มยอดเยี่ยมมากครับน้องเกมนี้ครับสุดกัดในบ้านเริ่มแผ่วแต่ในบ้านยังแข็งแกร่งเกมรุกมีเดชจากเอเมดินเดมิโรวิชขณะที่ปารีสแซงต์แชร์แมงฟอร์มกำลังยอดเยี่ยมครับเกมรุกเฉียบคมนำโดยกอนซาโลรามอสอุลมัสเดมเบเรสเกมรับเหนียวแน่นเกมนี้เขาทั้งสองทีมเปิดเกมรุกใส่เต็มที่ครับจะครองบอลมากกว่าแต่ปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยเกมสวนกลับที่อันตรายครับสกอร์ได้กับปารีสแซงต์แชร์แมงชนะสองต่อหนึ่งครับฟันธงกับปารีสแซงต์แชร์แมงเบียดชนะครับส่วนคู่ต่อมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟอร์มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวเลยครับระหว่างอินเตอร์มิลานพบกับโมนาโกครับซึ่งฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล ยี่สิบสี่ทับยี่สิบห้า รอบลีกเฟสนัดสุดท้ายเป็นการพบกันของงูใหญ่อินเตอร์มิลานทีมอันที่สี่ของตารางเปิดบ้านชูเซเป้เมอาซารับการมาเยือนของโมนาโกทีมที่สิบของตารางครับผู้นั้นเจอกันนะครับเกมล่าสุดของทีมอินเตอร์มิลานเปิดบ้านเสมอโมนาโกสองต่อสองในเกมศึกกระชับมิตรปี สองพันยี่สิบสองครับและทางฝั่งอินเตอร์มิลานครับเชมเนซากิกุนซือของอินเตอร์มิลานไม่มีตัวของฮันกินกอเรียเฮนริกมาติขยานยันบิชเช็กซ์ลาเวเล่เดนาจิโนครับแล้วก็ที่บาดเจ็บอยู่ทั้งหมดจะมาโรสามต่อห้าต่อสองครับในการใช้งานของเดนเซลดุมฟรีนิโคโรบาเลล่าคริสเตียนอารานีเฮนริกมาติขยานหากไม่ฟิตจะเป็นของดาวิเดรอตเตซี่ครับเฟเดโกมาโกคู่กองหน้าเป็นลอตโตโรมาติเนสกับเมดรีทาเรมีและสกอร์เกมวันนี้ครับที่ฝั่งโมนาโกครับบูดอฟฟูสเตอร์ครับผมกุนซือของออสเตรเลียโมนาโกเกมนี้มีตัวของจอร์แดนเฟริสติดโทษแบนลงไปถึงฟลาบินบรกุลวิลฟิสซิโกจอสเอเลนิเคนาที่บาดเจ็บอยู่ทั้งหมดจะมาสี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับในรู้ใช้งานของมาเยสการิอุสอเล็กซานเดอร์โกเรวินเอริเซนเบนเซกีสนับสนุนหน้าเป้าอย่างบิลเอมบิโลและสกอร์เกมนี้ครับฟอร์สุกับอินเตอร์มิลานที่สี่รายการเซียตารีมิลานไปเยือนเวนิสหนึ่งประตูศูนย์ครับฟอร์ล่าสุดรายการนี้เสียแค่หนึ่งประตูเกมรับดีมากครับแต่ยิงได้น้อยครับหกเกมล่าสุดชนะสี่เกมเสมอหนึ่งเกมแพ้หนึ่งเกมฟอร์มยังดูดีครับโมนาโกอันดับที่สิบรายการลีกเอิงฝรั่งเศสโมนาโกไปเยือนแรนชนะสองประตูหนึ่งครับฟอร์สุดชนะสองเกมลุ้นเข้ารอบอัตโนมัติรายการนี้ชนะสี่เกมเสมอหนึ่งเกมแพ้สองเกมหกเกมล่าสุดชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งโดยรวมยังดีขึ้นครับในเกมนี้ครับอินเตอร์มิลานฟอร์มกำลังยอดเยี่ยมครับเกมรุกเฉียบคมเกมนำโดยลาตาโรมาติเนสเมนดรีทาริมีเกมรับเหนียวแน่นเกมนี้ในบ้านเนี่ยเปิดเกมรุกใส่กดดันคู่ต่อสู้แน่นอนครับขณะที่โมนาโกฟอร์มช่วงหลังเนี่ยเริ่มดีขึ้นเกมรุกมีเจจากบรีเอมบิโรเกมรับยังต้องปรับปรุงเกมนี้ทั้งสองทีมเปิดเกมรุกใส่แน่นอนครับอินเตอร์มิลานเนี่ยครองบอลมากกว่าแต่โมนาโกมีเกมสวนกลับที่น่ากลัวเกมนี้อินเตอร์มิลานเนี่ยจำเป็นต้องชนะเพื่อการันตีเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายเพื่อเขาจะเน้นเป็นพิเศษและมีโอกาสที่จะเบียดชนะครับก็ได้ครับอินเตอร์มิลานชนะสองประตูหนึ่งครับฟันธงครับอินเตอร์มิลานเปิดบ้าน เชิญชนะครับส่วนคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวกันครับระหว่างแอสตันวิลล่าพบกับเซลติกครับศึกบอลแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองสี่ทับสองห้า รอบลีกเฟสรอบสุดท้ายนะครับเป็นการพบกันของซีฟยองแอสตันวิลล่าทีมวันที่ เก้า ของตารางเปิดบ้านวิลล่าพาร์ครับการมาเยือนของมาลายเจ้าขาวเซลติกทีมวันที่ สิบแปด ของตารางครับผลงานเจอกันนะครับเป็นการเจอกันทั้งสองทีมนะครับในรายการนี้ทางฝ่ายแอสตันวิลล่าครับอูไนเอมิรีกุนซือของแอสตันวิลล่าเกมนี้มีเจ้าของดอนเดียนมาเรนคอนนี่ฮอสที่ติดโทษแบนรวมไปถึงรอสบาร์กรีจอห์นแม็กกินปาตอเลสเดียโก้คาร์ลอสอัมรูนานาที่บาดเจ็บอยู่ทั้งหมดจำนวนสี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับแนวรุกจะใช้งานของริออนไบรีมอร์แกนโรเจอร์จาคอบแรมซี่ส่วนหน้าเป้าอย่างโอริวัตกิลาสของเกมวันนี้ครับเส้นฝั่งเซลติกครับเบรนแดนโรเจอร์ครับผมผู้ซื้อของเซลติกไม่มีตัวของไดเซนไมดะที่ติดโทษแบนรวมไปถึงโอดินโฮมเจมฟอเรสที่บาดเจ็บครับต้องจำนวนสี่ต่อสาม สามครับแนวรุกจะวางนิโคลัสคุนส์อดัมดายานฮุยุนจุนและล่าสุดของเกมวันนี้ครับฟอร์สครับแอสตันวิลล่าอันดับที่เก้ารายการพรีเมียร์ลีกแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเสมอเวสต์แฮมยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อหนึ่งไม่ชนะมาสามเกมติดหกเกมล่าสุดชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งฟอร์มยังดูดีครับเริ่มมีสะดุดบ้างเซลติกอันดับที่สิบแปดรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเซลติกเปิดบ้านชนะยังบอยหนึ่งประตูศูนย์ครับชนะสองเกมยิงประตูหกเกมติดครับเกมล่าสุดชนะห้าเสมอหนึ่งฟอร์มยอดเยี่ยมมากครับไร้พ่ายหกเกมติดครับนอกจากนี้ครับแอสตันวิลล่าแม้จะเล่นในบ้านแต่ฟอร์มช่วงหลังเริ่มสะดุดเกมรับมีปัญหาเสียตัวง่ายเกมรุกเนี่ยฝากความหวังไว้ที่โอริวัตกินขณะที่เซลติกฟอร์มกำลังยอดเยี่ยมเกมรุกเฉียบคมนำโดยอดัมไอดาเกมรับเหนียวแน่นเกมนี้เพราะสองทีมเปิดเกมรุกใส่เต็มที่แอสตันวิลล่าจะครองบอลมากกว่าแต่เซลติกมีส่วนกลับที่น่ากลัวเกมนี้เนี่ยแอสตันวิลล่าจำเป็นต้องชนะเพื่อลุ้นเข้ารอบอัตโนมัติครับเซลติกต้องการเพียงผลเสมอเพื่อรักษาอันดับไม่ให้หลุดส่วนเพลย์ออฟมองว่าไม่ง่ายแล้วเจ้าถิ่นว่าเสมอกันมีสูงมากครับสกอร์ได้กับแอสตันวิลล่าเสมอเซลติกหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับฟันธงครับรองเซลติกมีลุ้นอย่างเสมอครับไว้การวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ขอจากเพียงนี้ครับหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจพวกผมในการวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ขอจากเพียงนี้ครับสวัสดีครับผม